คุณปูเป้จากจังหวัดเชียงรายนะคะ ถามเรื่องของที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ถนอมกับคุณเอ
ค่ะอันนี้
ป้าปูเป้ค่ะจากเชียงราย
คุณป้าปูเป้
ชื่อป้าปูเป้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ชื่อน่ารักจังเลย
นะ
โอ้ป้าปีนี้67 ปีแล้วนะคะคุณถนอมขึ้นบันไดแล้วหอบแล้วค่ะ
67 ปีชื่อปูเป้นะ
ก็ตอนเด็กๆก็ชื่อปูเป้ไงปูเป้นี่เป็นชื่อภาษาต่างประเทศนะคะ
ชื่อดีชื่อดีชื่อดี เนี่ยของจริงป้าปูเป้เนี่ยทัก Facebook ผมมากี่วันแล้วป้า
ค่ะ
ค่ะ
ป้าเนี่ยทัก Facebook ผมมากี่วันแล้ว
นานไหมคะกว่าพี่ถนอม้จะตอบ
โอ ได้เก็บจะเดือนแล้วนะคะ
<laughs>
จะเป็นเดือนแล้วให้ลูก
เห็นไหม
หลักฐานหลักฐานทนโทษ
หลานทำให้ป้าทำไม่เป็นหรอกป้าก็เขียนตามที่ป้า
มันปิดบัง
เออ
คิดให้
คือแกทัก Facebook มาเนี่ย
ลูกมันทำให้หลานมัน
มันถูกปิด
เออ
ทำให้
กั้นนะ Facebook ปิดกั้นผมเพิ่งเจอเมื่อคืนผมไล่ดูดูดูปั๊บโอ้นี่เจออะไรกับป้ามาป้า
เออ
ป้าไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะป้าไม่ค่อยได้ยินเลยขอเสียงดังหน่อยค่ะ
ต้องการขายที่ดิน อ้าวป้าต้องการขายที่ดินที่เชียงรายใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อยู่หมู่ที่เท่าไหร่
เขาเรียกหมู่14ค่ะหมู่ 14
ตำบล
ตำบลก็ตำบลรอบเวียง
รอบเวียงอำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
เมืองเชียงราย อยู่บ้านอะไรตรงนั้นน่ะ
เขาเรียกหมู่บ้านสันโค้งหลวงค่ะ
สันโค้งหลวงนะ แล้วที่กี่ไร่
ที่1 ไร่ 35 ตารางวาค่ะ
เป็นที่อะไรอยู่ปัจจุบันเนี้ย
เป็นคุดแดงเป็นที่ปกติค่ะ
โฉนดแล้วทำไร่ทำนาทำสวนหรือว่างเปล่า
มันก็มีต้นผลไม้มะม่วงอยู่ไม่กี่ต้นนะคะก็ยังไม่ได้ทำ
ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติแล้วกันนะต้องการ
นาทำสวนมันเป็นที่
ขายไร่ละเท่าไหร่ขาย
รอบข้างก็เป็นบ้านคนหมดแล้วค่ะเป็นบ้านที่เจริญแล้วค่ะ
ไร่ละเท่าไหร่
อืม
ขายไร่ละเท่าไหร่
ก็ ที่จริงอะที่นี่มันเป็นชื่อป้าแต่ว่าป้าก็หามาทั้งชีวิตก็ได้ซื้อก็ยังไม่พอนะก็ไปกู้สหกรณ์อะไรเขามาซื้อ
เอาตอบผมถาม
แต่เป็นที่นี่มันเป็นสดแล้วล่ะ
ว่าขายไร่ละเท่าไหร่ตอบไปตรงคำถามนะอย่าแวะไปทางอื่นแต่
ค่ะค่ะ ก็ตั้งเอาไว้ว่าญาติเขามาร่วมด้วยเนาะก็ตั้งเอาไว้ว่า14อะค่ะ
14อะไรคะ
ล้านสี่เหรอ
ไม่14 ล้านนะคะ
โอ
แต่ว่า
14 ล้าน
้
ก็ต่อรองกันได้ต่อรองลดกันได้คุยได้ค่ะ
14 ล้าน
นี่นึกว่าซื้อที่อยู่ในสุขุมวิท
ค่ะ
โอเคที่แพง
โอ้โ
อ้าวผม
มันเป็นที่ใกล้ศูนย์ราชการมันที่ใน
ห
โอเคโอเค
เมืองอะค่ะ
อ๋อมันเจริญมาก
เอาขอเบอร์มาขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเบอร์โทรศัพท์
มันเจริญแล้ว
ก็ 099
ครับ
268
ครับ
5268
5268โอเคครับป้าครับสวัสดีครับใครสนใจก็ลอง
ค่ะเดี๋ยวป้าจะถ่ายรูปส่งไปให้นะคะ
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรแล้วเอาประกาศไว้ตามนี้นะถ้าใครสนใจนะที่ของป้านะครับ14 ล้านไม่ธรรมดานะ
ค่ะเอาอย่างนี้ก็ได้
1 ไร่ 35
อยู่สันโค้ง
12 12
ตารางวา
หลวง
9ก็ได้คุณถนอมเอาเปลี่ยนรถละเป็น12แล้วก็9
หืม
อ๋อนี่ลดลงมาทันทีจาก14เหลือ12ลดเป็นล้านกว่าเลยนะ
ไม่เดี๋ยวเขาจะว่าแพงคุณถนอมยังร้องโอ้แล้วป้าก็ใจไม่ดีแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ผมมาไม่รู้ป้าอย่างนี้ป้าปูเป้
โอ้ ป้าก็อยากใช้มีหนี้มีสินอยู่อยากใช้หนี้เขาค่ะ
ป้าปูเป้ไอ้ที่ผมมาร้องโอ้เนี่ยคือผมโอ้ว่าเฮ้ยที่มันมีราคาเนาะมาขายให้เราขายให้เนี่ย
โอ้ใช่ อยู่เชียงรายในเมือง
แต่คำว่าโอ้ของผมผมไม่ได้บอกว่าป้าแพงหรือถูกนะเพราะผมไม่รู้สภาพ
อืม
ถ้ามันอยู่ในที่ที่ทำเลเหมาะเจาะคนอื่นเขาขาย20ป้าขาย14เนี่ยมันก็ถูกอ่ะถ้าใคร
อืม
ก็นั่นน่ะถ้าคนกรุงเทพเขาว่าถูกมากค่ะ
สนใจติดต่อป้าไป
อื
เอา
แต่
ม
ติดต่อป้าไปนะ
นี่เน็ตเลยนะไม่ผ่านในหน้านะราคาเนี้ยคือราคาเน็ตแล้วนะ
อ่ะตรงตรงเน็ตเน็ต
เออโทรหาป้าปูเป้โดยตรง
ลดค่ารถอย่างเงี้ย
12ล้านเนาะ
แล้วป้ายังมีลูกสาวอะไรที่ยังไม่แต่งงานอยู่บ้างเปล่า หืม
ป้าบอกว่าป้ามีลูกสาวพร้อมหนี้เอาไหม
มีเปล่า นะ
ป้า
กะจะไม่ซื้อเนี่ยเอาลูกชายไปแต่งเอา
จะได้มรดกมาเลยเด็ด
ก็มีหนี้สินก็บอกกู้ที่อื่นมาซื้อนะคุณถนอมมันก็เหนื่อยมากแล้วญาติก็มาช่วยหุ้นแล้วก็ต้องแบ่งให้เขาด้วยนะถ้า
อ๋อถ้ามีหนี้สินเนี่ยขอคิดดูก่อน
อื
ขายอ่ะ
ม
เอาป้าผมประกาศให้ตามนี้ครับป้าครับ
ค่ะไม่ใช่ของป้าคนเดียวเนาะ
แค่นี้นะป้านะสวัสดีครับ
ค่ะยังไง
ขอบคุณค่ะ
สั้น
จะถ่าย
คุณป้าปู
กระชับนะครับ
รูปไปนะคะ
เป้